เดี๋ยวผมสวัสดีครับพ่อกันอีกแล้วนะครับกับกอบสายซุ่มดำยิงปลานะครับมื้อนี้ก็มาหา มุดป่าอ่างน้ำพานนะครับฉีดวัคซีน เข็มสองมาตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาครับมื้อนี้ก็เซาซีครับสิบมื้อละ ก็เลยมาลองเทสเบิ่งนะครับว่าสิหมานบ่หมานนะครับ มื้อนี้น้องมาเล่นน้ำนะครับ ทีมงานอีสานสายขัวนะครับพานพานบ่อยพานโจกนะครับ พานโจกลงเฮือไปแล้วนะครับ กำลังเก็บของขึ้นเฮือนะครับ อันนี้ผมก็นี่แหละครับเขาของผมกำลังก็เตรียมของลงกันครับ อันนั้นหน้าเพิ่นมาซิด ปากกาครับนี่ทีมงานปากกา นี่ครับ ทีมงานอีสานสายขัวครับอันนี้ กำลังกัน แต่งเข่าแต่งของอยู่ทีมงานอีสานสายขัวนี่ ถ้าเบิ่งกันเด้อครับมื้อนี้ว่าเพิ่นสิเมาน้ำบ่เพิ่นสิหักแตกค่าน้ำบ่ครับมื้อนี้
เมาเมามื้อนี้
เออมื้อนี้ลมแห้งครับสังเกตยอดไม้โลดพุ่นน่ะลมโกกโยกอยู่ปันยังโลด
อยากจะเมาแล้วมื้อนี้
ถ้าเบิ่งเพิ่นสิหักแตกค่าน้ำบ่ครับมื้อนี้ ทุกเทื่อเพิ่นมาเพิ่นเมาเนี่ย ขึ้นน้ำมาผมว่ามันเป็นหยังการเอือกเอือกอยู่
สวัสดีครับสายเมาสายเมา
สวัสดีครับ ครับ อันนี้พี่พี่อย่างซื้อเล่นพี่
คุณครับ
พี่กุลเลยว่ะซื้อตามเฟซเลยเนาะพี่กุลครับ กุลชำกุลครับอันนี้ มาอยู่บ้านแล้วบ่นี่ยังไง
แมนมาอยู่บ้านแล้ว
โอ้ย
หนีโควิด
ป่าดับแท้ๆมัน
มามามี
น้ำโขงใสนี่ป่าดับแท้ๆวันนี้
มีคู่แข่งแล้วน้ำโค้งเนี่ย
แม่น้ำหมูมุดใจบ่ยาวน้ำหมู
ว้าย ได้หลายนะน้ำโขงเดือนเดือนหนึงบรุษสามสี่หมื่นนี่เด้อกี่ขีก็ได้ ช่วงน้ำโขงใสหาปลาคาย เอานี่ครับเดี๋ยวพากันแต่งเขาแต่งของกันอันนี้พานบ่อย
ไล่เลยเสริมช่วงโควิด
เอออันนี้พานบ่อยนี่อีสานใสขวนั่นพานโจกเสือลายพางเงิน ส่งดาขาดฟ้อมมาได้เพิ่น <laughs> อีปิงมวนเขานะ
ไม้น้ำโค้ง
เอาโอเคครับเดี๋ยวเขามาถ่า นั่นเนอะถ่าชมคลิปนะครับใต้น้ำกันนะครับเดี๋ยวจังน้อยก็สิขนของลงเฮือนะครับ ขนของลงเฮือ เตรียมเขาเตรียมของกันครับ ผมก็สิไป ใส่เสื้อใส่หยังกันใส่ถุงเท้ากัน นะครับ นี่แหละ เอาเครื่องเฮือมาเองครับเฮือก็มายืมเฮือนาลายครับบัทาบันเมียดนี่แหละ นะครับ เฮือหางเงาเครื่องหาจุดหาครับฮอนด้าตัวนี้ เอาโอเคครับ กำลังขับเฮือออกหมายครับตอนนี้ ทีมงานอีกชุดหนึ่งพายเฮือไปก่อนครับอยู่ข้างหน้าเว้ย มื้อนี้มากันหกคนครับผม มากับทีมงานอีสานสายครัวครับ สภาพน้ำมื้อนี้ก็บ่ใสปานใดหรอกครับ น่าจะพอแนมเห็นนี่แหละ ผมตอนนี้ก็ขี่เรือมาฮอดจุดแรกที่สิลงสำรวจใต้น้ำแล้วครับ สำรวจน้องป่านะครับว่าสิมีบ่จุดนี้นะครับ นะครับทีมงานกำลังเตรียมข้าวเตรียมของกันอยู่ครับตอนนี้ กำลังทำใจอยู่ รู้สึกว่าน้ำสิเย็นเหลือเกิน น้ำเย็นแล้วก็น้ำเป็นฟองครับถ้าเบิ้งมื้อนี้สิมีคนเมาน้ำบ่ <laughs> ถ้าเบิ้งเอารถครับ จักหน่อยก็สิได้ยินเสียงอ้วกอ้วกอยู่ <laughs> ทีมงานอีสานสายคั่วคนเมาขึ้นนะครับพี่ ขึ้นรถขึ้นโยกกับน้ำทะเล วาบวาบวาบอยู่นะโอ้ย เอาโอเคครับเดี๋ยวผมจะแต่งตัวลงไปสำรวจทางลุ่มละว่านี่เป็นยังไง มือนี้จักสีหมานมาหมานก็ถ่ายติดตามชมกันเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ แต่ น้องเอ้ย แตบแรกแตบแรกปลาลูก กระสูบร้อย ปลาดุก ใส่พอดีกิน ใส่ทอดครับ ปลาหลุมครับ ใส่โล โลกัวนี่แหละตัวนี้ บ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ ปลาสูตรร้อยมาฝูงกับภาษาครับ ใส่เครื่องโล่ละ พอดีเข้าไปนี่นะ มาเป็นฝูงเลย เป็นร้อยบางอย่างดิ โอ้ยิงวันนี้หลุดมาทันพี่น้องเอ้ย มันลอยมาทางขางแหมมาบาดเพลครับ เสียดายเด้ ปลาหูน้อยครับ ป่าจอดครับลอยมาได้ใส่ ลอยมาต่อหน้าสามปอซะ ครับผมตอนนี้ก็สีเมื่อบ้านแล้วครับ สี่โมงครึ่งแล้วมื้อนี้ ขึ้นค่ำครับมื้อนี้ บ่ได้มุดดนก็เลยอยู่โดดเอ็น มุดดนแน่มื้อนี้บ่ได้มาดนสนอกฉีดวัคซีนมาแล้วก็บ่ได้มา บ่แม่นสิบเกือบเดือนละ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เดือนมกรานี่ หาก็สิได้ลงน้ำมื้อนี้แหละครับโอ้เดือนนึงเต็มๆนี่บ่แม่นบ่แม่นเกือบเดือน เดือนนึง ตั้งแต่ฉีดวัคซีนเข็มแรก จนเข็มสองวันที่สิบสี่จนฮอดมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ ฉีดเข็มแรกยี่สิบสี่กันยา มื้อนี้ยี่สิบสี่ตุลาได้เดือนนึงพอดีก็เลยมาลงหา กับข้าวหาปูหาปลา พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ครับผลงานผมกับสายซุ่มตัวนี้ยังบ่ตายก็เลยยังบ่ทันได้เอาเข้า นอกนั้น ตายแน่บ่ตายแน่ครับงาบๆอยู่นี่ครับผลงาน ปลาปลานิลประมาณ จากตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดปลานิลประมาณแปดตัวนะครับปลาดูตัวหนึ่งปลาสูตรสามสี่ตัวนี่แหละครับมื้อนี้ ได้บ่หลายดอก ลอกแหวตามเคยเลยพี่น้อง ลอกแหวลอกแหว ปลาคือสิเบิดล่ะผมว่านี่อ่างน้ำพานนี่ บ่เบิดก็เหลือหน่อยล่ะหายากเหลือเกิน ตัวใหญ่หายเบิดแล้วครับเหลือแต่ตัวน้อย ใส่รุ่นซ้ำฝ่ามือผมนี่เห็นลายอยู่ นะครับ เห็นลายอยู่แต่ก็ปล่อยมันใหญ่เนี่ย ยิงมาสองสามตัวมาทอดตัวน้อยๆ เอา โอเคครับนี่นะผลงานผมมือนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานรวมของทีมงานอีสานสายคั่วนะครับ โอเคครับ บาดเมื่อคุณละเดี๋ยวขึ้นฟังมัน ก็สิอัปเดตชมอีกเทื่อนึงครับผมตอนนี้ก็ ขึ้นฟังแล้วละขนของขนยังก็เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ผลงานกอบสายซุ่มนี่แหละครับ รอดแห้วอีกแล้วครับมื้อนี้ ปลาก็ประมาณ ปลานิลก็น่าจะประมาณแปด แปดตัวเก้าตัวนี่นะครับปลาสูตรสามสี่ตัวแล้วก็ปลาดูวางสองโลกัวตัวหนึ่งอยงไตมัน นะปลาดูนะครับ รอดแห้วรอดแห้วนะครับผลงานกอบสายซุ่มนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาสือเบื้องผลงานทีมงานอีสานสายคั่วครับ นี่ครับ ผลงานทีมงานอีสานสายคั่วพานพานโจกได้ปลาไก่
เกียบบ่แล้วแรง
ได้ลาบแล้วอีกแล้ว
หลับแล้ว
ลาบแล้วลาบแล้ว
หลับแล้วฟังดูว่าหลับแล้วเลย
อืม ลาบแล้วเด้อมัน
มันหลับหรือปนตี
เกือบบ่แล้วแรง
อืม นะครับ พอแล้วแรงทีมงานนี่
เกียบบ่แล้วแรง
ประสูตรประสูตร เกือบเกือบเพิ่นมาแล้วแรงมื้อนี้มันยิงเอาวางวางสีเมือครับ
ปลาหายากครับ
ได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับบัดสิกลับบ้านนะครับ
เจ้าไม่ยิ่งยิ่งยังไงก็ได้หลายเลยวะ
โอ้โหมี
มันเบิดแล้วมันใหญ่น้ำมัน
บ่
มีแต่มือใหม่เนาะมีแต่มือใหม่ครับมือใหม่
มันใหญ่น้ำมัน อันนี้ไอ้กุลครับอันนี้ไอ้กุลพานกุล
มือใหม่มือนี้ก็ได้ตัวเดียวแล้วดอกเว้ย
มือใหม่ รอ รอดูรอ
พาน พานพานบ่อยได้หกเจ็ดตัวดิวันนี้นี่
ครับ ครับ
พานโจกได้อีกตัวนึง
เป็นประเด็นสองตัว
โอ้วันนี้สองตัวมาประกายใหญ่ตัวนึงมาดิ
รอเบิ่งบัตรขึ้นรู้ว่า
อืม นี่แหละนี่แหละครับผลงาน อันนี้ เบ็ดมัน ได้ประสูตรน้อยตัวเดียวดิได้อยู่บ่
เดินไปสูตรสาม
โอ้ได้ประสูตรสามตัว
สามโปรมือนะ
ไม่แกงเหลี่ยมเหมือน แกงเหลี่ยมก็ได้แต่แหนนะครับแหนลาย
นี่อะไร
ขั้นมาหาปองเตียวน้ำช่วงร่องห่วยมันค่อยสิได้นะครับ
กัด กัด กัดเนี่ย
เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับ พักห่างหายจากการมุดน้ำไปโดนครับเนื่องจากไปฉีดวัคซีนมาก็เลยบ่กล้าลงนะครับ
ฉีดวัคซีนหมดทุกคน
เออ ตอนนี้ฉีดครบเบิดทุกคนแล้วตอนนี้ ปลอดภัยครับปลอดเสื้อปลอดเสื้อ
ฉีดครบหมดเลย
เตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวล่อง
เดี๋ยวตัวลองแน่น้ำโขง
เออเตรียมตัวล่องแม่น้ำโขงอีกสองเดือนนี่แหละนะครับ จังใดก็ถ้าติดตามชมคลิปแม่น้ำโขงกันนะครับผู้ใดที่เห็น เอฟ ซี ผู้ใดที่ว่า ถามผมมาย้ำใดสิมุดป่าน้ำโขงจักเทื่อนะ หรือว่ามันมุดยังบ่ได้ครับตอนนี้น้ำยังขุ่นอยู่ มุดลงไปคันมันอีแขอ้าปากอยู่ก็สิแม่นมุดเข้าปากแขวแล้วยามนี้เนาะ
ย่านตับหินแล้ว
มุดลงไปหัวใส่อันมงขี้หินยุงขี้อีกแล้วว่าหัวแตกในน้ำน็อกเอ้ย
น้ำมันแห้งเนาะ
น้ำน้ำไหลแห้งครับแล้วก็น้ำขุ่นก็บ่เป็นตะมุดมันมุดบ่ได้ดอกครับยามนี้ ต้องถ่าพุ่นละปลายเดือนธันวาพุ่นละครับ ค่อยถ่านรับชมคลิปแม่น้ำโขงอีกเทื่อนึงครับ เอาคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับจังไหนก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมนำเด้อกอบสายซุ่มดำยิงปลานะครับ ฝาก
ซ่องซ่องอีสานสายขัวกำลังกำลังจะมีคลิปครับ
เออ เราก็ซ่อง เออ เรา
<laughs> ห่างหายไปโดน
เราก็ซ่องน้องน้ำเนี่ยอีสานสายขัวนะครับช่องอีสานสายขัวนะครับฝากน้ำเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เอาแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ